สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้เราก็มีวิธีการจัดห้องนอน เสริมดวงความรัก เสริมโชคลาภมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบวิธีกันเลยค่ะ การจัดห้องนอนเสริมดวงความรัก สามารถทำได้หลายอย่าง เช่น อาจจะหาสิ่งของที่เสริมดวงความรัก มาจัดวางในตำแหน่งต่างๆ ตามความเหมาะสม อาจจะเป็นภาพดอกไม้สวยๆ หรืออาจจะเป็นสิ่งของตกแต่งแบบเป็นคู่ๆ ก็จะสามารถช่วยเสริมดวงความรักของคุณให้มีความสุข มีความสดชื่นขึ้นได้ค่ะ ห้องนอนที่ดีที่สุด ควรเป็นห้องนอนรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไม่มีมุมเว้าแหว่ง แทงเข้าในตัวห้องนอน และสามารถจัดตกแต่งห้องนอนได้ลงตัว แถมยังเหลือพื้นที่ใช้สอยได้ดีกว่าห้องนอนรูปทรงอื่นอีกด้วย ขั้นตอนการจัดห้องนอน เสริมดวงความรักและเสริมโชคลาภค่ะ เสริมดวงความรักด้วยสีแดง หากคุณอยากให้ความรักของคุณไปได้ดี ควรหาของสีแดงชิ้นเล็กๆ เช่นหมอนอิง หรืออาจจะเป็นรูปภาพมาตกแต่งในห้องนอนด้วยค่ะ จะช่วยเสริมดวงความรักของคนที่โสดอยู่ ให้ได้เจอเนื้อคู่ และช่วยให้คนที่มีแฟนแล้วได้รักกันไปนานๆค่ะ วางตำแหน่งเตียงให้เหมาะสม เราควรวางเตียงให้อยู่ไกลจากประตูทางเข้ามากที่สุด เพราะเป็นตำแหน่งที่แสดงถึงความมีอำนาจ และควรวางเตียงให้อยู่ในที่ซึ่งคุณมองเห็นประตูได้ถนัดด้วยค่ะ จะได้ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ไม่ระแวงเวลาเข้านอน นอกจากนี้ไม่ควรวางเตียงไว้ใต้คานหรือเพดานที่ลาดต่ำลงมาโดยเด็ดขาด เพราะเป็นที่ซึ่งพลังงานด้านลบวนเวียนอยู่ เน้นโต๊ะข้างเตียง ดีไซน์โค้งมน หากคุณกำลังมองหาโต๊ะข้างเตียงสวยๆ มาประดับห้องนอนอยู่แล้วก็ ควรเลือกดีไซน์ที่โค้งมน แทนแบบทรงสี่เหลี่ยมจะดีกว่าค่ะ เพราะโต๊ะทรงเหลี่ยมจะเป็นตัวส่งพลังงานด้านลบ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด พักผ่อนไม่สบายมากขึ้นค่ะ ในขณะที่โต๊ะทรงกลม จะเป็นตัวกันพลังงานด้านลบออกไป หาภาพสวยๆ มาประดับห้อง การหาภาพสวยๆ มาติดประดับไว้ ฝั่งตรงกันข้ามกับเตียงของคุณ จะช่วยเสริมเรื่องความรัก หน้าที่การงาน และความสงบในชีวิตของคุณมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้ ภาพที่เอามาติดประดับห้อง ควรเป็นสิ่งที่คุณมั่นใจว่าคุณชอบจริงๆ เพราะจะเป็นภาพที่คุณเห็นทุกครั้งที่ตื่นนอน และช่วงก่อนเข้านอนค่ะ เน้นของที่เป็นคู่เพื่อเสริมดวงความรัก คนโสดที่อยากมีคู่ หรือคู่รักที่อยากรักกันไปนานๆ ควรเสริมดวงความรักของคุณด้วยการจัดของทุกอย่างให้เป็นคู่ เช่น วางโต๊ะข้างเตียงไว้เป็นคู่ทั้งสองด้าน ใช้เตียงคู่ และวางเตียงในตำแหน่งที่ขึ้นได้จากทั้งสองด้าน นอกจากนี้อาจจะช่วยเสริมดวงความรักของคุณเพิ่ม ด้วยการหาดอกไม้สวยๆ มาประดับห้องให้อ่อนหวานมากขึ้น เพียงเท่านี้ก็จะช่วยเสริมดวงความรักของคุณให้มีความสดชื่นมากขึ้นค่ะ จัดแสงให้สมดุล ห้องนอนเป็นห้องที่ความสมดุลของแสงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะต้องการแสงต่างกันไปตามช่วงเวลา โดยที่เราอยากได้แสงมากๆ ในช่วงกลางวันไว้นอนอ่านหนังสือ และต้องการให้มืดสนิท เพื่อที่จะได้หลับพักผ่อนได้เต็มที่ในตอนกลางคืน เราจึงควรเน้นแสงสว่างของห้องนอนด้วยแสงจากภายนอกให้มากๆ ด้วยการใช้กระจกบานใหญ่และผ้าม่านบางเบา เพื่อให้แสงส่องได้ทั่วถึง เน้นการตกแต่งสบายๆ ห้องนอนของคุณควรเน้นสีอ่อนสบายตา เช่น โทนสีพาสเทลที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ที่ดูนุ่มสบายมากกว่าที่จะดูแข็งกระด้าง จะได้มีบรรยากาศอ่อนโยน น่าพักผ่อนมากยิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งกว่านั้น ถ้าคุณอยากเสริมให้ห้องของคุณดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้น อาจจะหาเทียนหอมกลิ่นอ่อนๆ มาประดับเพิ่มก็ได้ค่ะ ห้องนอนไม่ใช่ห้องทำงาน ควรจำเอาไว้ว่าห้องนอนไม่ใช่ห้องทำงาน ดังนั้นของที่เกี่ยวกับการทำงาน เช่น โต๊ะทำงานหรือแฟ้มเอกสาร ไม่ควรนำมาเก็บไว้ในห้องนอนค่ะ เพราะจะทำให้ห้องนอนของคุณเสียบรรยากาศในการพักผ่อน จนคุณผ่อนคลายได้ไม่เต็มที่ค่ะ แถมยังทำให้ดวงเรื่องของความรักของคุณย่ำแย่ลงอีกด้วย เพราะฉะนั้นควรเก็บของพวกนี้ไว้ห้องอื่นจะดีกว่าค่ะ แต่ถ้าจำเป็นต้องเอาโต๊ะทำงานมาวางไว้ในห้องจริงๆ ก็ควรหาฉากกั้นมาวางไว้เป็นตัวกั้นพื้นที่แทนค่ะ เก็บของให้เรียบร้อย ข้าวของที่วางละเกะละกะเต็มห้อง เป็นตัวบ่งบอกถึงงานที่ยังค้างคา ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตามไปด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังทำให้พลังงานในห้องหมุนเวียนติดขัดอีกด้วย ดังนั้นคุณควรจัดห้องให้เป็นระเบียบ เพื่อเสริมดวงของคุณเอง และก็จะช่วยให้ห้องของคุณน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าขั้นตอนการจัดห้องนอนเพื่อเสริมดวงความรัก เสริมโชคลาภให้ตัวคุณ ต้องจัดแบบไหน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆ จากเราได้ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ